ใครมาใครมาใคร
แต่ออโต้กำลังจะไปเที่ยวอยู่ ไปเที่ยวนะ
นี่ที่นครปฐมไหม แอนไหม
มาเนี่ย
มาทางนี้มาให้ยายถ่ายรูปหน่อยยายป้อง
เธอหายังมาไหวเหรอวะเนี่ย <laughs> ตำกระปูนะวะเนี่ย
นี่หันมา
อ่ะ
เพชร เพชรไอ้เพชร
ไหนน้องเพชรดิ
เพชร เพชรจ๋า
หันหน้ามาให้ยายถ่ายรูปก่อน
เอาพวกยายเร็ว
เดี๋ยวโอโต้โอโต้ต้องเอาโอโต้มานี่
อันนั้นกับพระตะนองเขาป้าเนี่ย
ไม่ได้หรอก
เจ้ายางไปยังแสนไปหาเขาโลดในป่าน่ะไปโลดมือกล้องอะน้ำไปเลย
นำไปเรียก
เออเจ้าที่อัน ยืนไหมพี่แม่เจ้ายืนไหมเจ้าไม่ต้องขอเจ้าไม่ต้องขอ มาขอเฮ็ดให้เบิ้งเอาตันถือไว้ไล่สดขอเฮ็ดให้เบิ้งเวลาถ่ายรูป มา
ไม่เอา
ไม่ได้อ่อยนะ เขาอยู่นี่มันช่วงนี้ช่วงจังหวะที่เขาอยู่นี่ซื้อเนี่ยเจ้าไปอยู่ข้างหลังอ่ะ
เร็วไม่ยังนี่เนาะ
ค่าอะไรอ่ะลูกค่าอะไร
มันกลัว
ค่ายัง
มันเยอะ
นี่เอาไม่ยังนี่
จ้าจ้าจ้า
เขาเอาไม่ยังนี่กาแฟบอก
มูจากแค่นี้เนี่ยกาแฟใครกาแฟใคร
ไปซื้อกาแฟหน่อยยายขายกาแฟยายขายกาแฟเร็ว
กาแฟจ้าของใครของใครคะ
ใครวะ
ใคร
น้องไอ้นก
โอ้ยร้านก็เล่นไปพวกเรา
ฟาดกล้องทำไมช้าจัง
มาด้วย
พี่โตพาน้องมานี่
มดประเดียว
ไอ้นกมันไปรับตัดสายไฟรถจีนตรงโอเค
ได้ผู้เดียวก็ได้ผู้เดียว
อ๋อโอเคคือเลยตรงไปเลย ตรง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 
ไม่ต้องตรงไปโกสุมไกล
อ๋อก็ผ่านบ้านบอยเหมือนกันอ่ะบ้าน
เขาไปเอาดอกคุณเอาเบิ้งมาทำไม
โนนสแบงอ่ะ
ใหญ่ไป
ไปเอาดอกคุณเอาดอกคุณมานี่ เอาดอกคุณมา นั่นแหละมองเขาเล่น
ผ่านมาก็ผมบอกเนี่ยบ้านบอย
เอากล้องให้ด้วย
ก็ โนนสแบงอ่ะโนนสแบง แล้วก็ผ่านมหาลัยสารคามหมด
ใช่
ป้าดอกคูณเสียงแคน
ต้องมา ไม่มาสามคนอยู่ประมวล
ป้าตัวสีได้ บดเอาดินี่ เขาย่างหนีก่อน
ผมต้องไปจ้างก็
ครับ
เออพี่
ก็ตัวอะไร
อาบไหนอะไร
มันรัวไม่ได้อ่ะมันไอเนี่ย มันช้ามาก
ไปยังบอกกัน
พอแล้ว
แต่สวย
ไปวัดยัง
ได้เยอะได้เยอะขอบคุณหลายๆพ่อกันบ้านสิว่าพ่อกัน
เราจะไปวัด เก็บกระดูกไปทำ
พ่อเสมือนเบิ้งเสมือน
เรียกกระดูก
เอาใส่เออดอกไม้ใส่หน่อย
เดิมเนี่ย วันที่5เนี่ยแอบไปเลยถามพระเขาตามไปดูนะวัดสภา
มื้อนี้ก็สิบ่ทันได้อ้างไปได้ดอกเนาะ
ถูกใจ
คนกลับ รถก็สิพอแลนได้แต่ว่ามื้ออื่นดิ มักแนมเด้
ประมาณนั้นเนี่ย
ตั้งสงกรานต์
ไปเด้
แต่ก็มีคนกลับหรอกน้องไม่กลับทุกคนต้องแกกลับไปแล้วเนี่ยบอกกับพี่ชายด้วย
หอมเลยใส่ให้หมดเลยครั้งเดียวปีละครั้งอ่ะ เออเตอร์ อุ้ย
หืม
เรื่องหมอผ่าอยู่เนี้ยลง
เราจะไปลงเราขึ้นเลย มีมดลงมาอาบน้ำแล้วก็ขึ้นเลยลง
นิมนต์หลอกกันนิมนต์ขึ้นเลย
ไม่ได้นะ
ตายว่าเป็นยังไงล่ะ ตายว่าเป็นยังต้นโตต้นลง
พูดไป แล้ววันนั้นมาเปล่า
สาธุ
ออกมาใส่กับต้องเก็บมันแล้ว
เจ๊พลอยค่ะ
วัดวะ
เจ๊พลอยสวยจังเลย